สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยมาเลกันต่อนะคะ ก่อนอื่นนะคะ แอดขอย้อนไปงวดก่อนหน้านี้วันที่ 16 พฤษภานะคะ แนวทางที่แอดได้วางไว้นะคะ เรามาตรวจหวยมาเลกันก่อนนะคะ ว่าหวยมาเลงวดวันที่ 16 พฤษภาออกอะไรนะคะ 3 ตัวบนออก 611 ล่างออก 17 ค่ะ ก็บนนี้นะคะ เข้าวิ่ง 1 2 ตัวเลยนะคะ มาเบิ้ล เข้าวิ่ง 1 นะคะ มาตัวเด่น วิ่งเด่น วิ่ง 1 ตัวเด่นนะคะ ทีเนี้ย11เนี่ยแอดจะไม่เจาะนะคะ เพราะว่าเป็นตัวเบิ้ลนะ แอดจะเจาะเลขอื่นที่ไม่ใช่ตัวเบิ้ล เพราะว่าเราเน้นรูดอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเจาะจะไม่มี 11 ใครได้รูด 1 ก็เข้านะคะ เท่ากับเข้าวิ่งรูดเด้อล่างนะคะ 17 ก็มี 1 มาเป็นตัววิ่งตัวเด่น ดูเจาะค่ะ แอดเจาะ 17 ไว้หรือเปล่า เข้าตัวเด่นเข้าชุดเด่นเลยนะคะ 17 มาค่ะ เข้าตัวเจาะออกตัวตรงเลยนะคะค่ะ ใครได้รูดก็เข้าเช่นกันค่ะเท่ากับว่า เข้าวิ่ง 1 มาบนล่างเลยค่ะ แล้วก็เข้ารูดด้วย เข้าเจาะด้วย เจาะแค่ 17 ล่างนะคะ ก็ยังไงแอดก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่ตามด้วยนะคะ ผิดถูกขออภัยด้วยนะหากทำอะไรผิดพลาดไปนะคะ ก็เดี๋ยวเรามารับชมแนวทางหวยมาเลงวดวันนี้กันต่อนะคะ ว่าแอดจะให้แนวทางเลขเด็ดอะไรบ้างนะมารับชมแนวทางหวยมาเลงวดวันที่ 19 พฤษภาคม 2564 นะคะ ของวันนี้กันต่อเด้อแอดจะใช้เน้นสูตรวิ่งรูดตัวเจาะเป็นหลักนะคะ เอามาดูกันค่ะ ตัวเด่นตัวรองแอดให้เลขอะไร ตัวเด่นนะคะ เน้นวิ่งรูด 2 ตัวรองค่ะ เน้นวิ่งรูด 9 มาดูตัวเจาะทั้ง 9 ชุดนะคะ ว่าแอดให้เลขอะไรบ้างนะคะ9 ชุดนะคะ ชุดเด่นมี 2 4 2 6 2 7 ชุดรองมี 9 2 9 3 9 4 ชุดกันค่ะ มี 2 1 9 0 และ 9 1 ค่ะ รวมทั้งหมด 9 ชุดนะคะ ทีนี้จะเน้นตัวที่ชอบนะคะ ชอบมากๆเลยค่ะ 4 ชุดเท่านั้นนะคะ เป็นการชอบส่วนตัวนะ ชอบ 2 4 ชอบ 2 7 ชอบ 92 ค่ะ และ 90 นะคะ 4 ชุดนะที่แอดชอบนะคะ มี 24 27 92 และ 90 นะคะ เป็นความชอบส่วนตัวนะคะ ถ้าท่านผู้ชมชอบตามแอดก็ 4 ตัวนี้ได้นะ หรือจะชอบ 9 ชุดนี้ก็ได้ค่ะ หัวใจหลักสูตรเน้นวิ่งรูดนะคะ วิ่ง 2 รูด 2 วิ่ง 9 รูด 9 เด้อ ก็เป็นเพียงแค่แนวทางหวยมาเลเท่านั้นนะคะ แนวทางหวยมาเลของงวดวันที่ 19 เด้อ ยังไงก็ผิดถูกขออภัยด้วยนะคะ เลขก็มีเข้าไม่หลุดกันได้ ไม่มีใครให้แนวทางเข้าดีทุกวันหรือหลุดทุกวันนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยทุกครั้งเด้อ ก็ยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันค่ะ เฮงๆรวยๆปังๆกันอีกนะคะ ขอให้หวยฮานอยวันนี้เลขที่แอดได้วางแนวทางมาอีกนะคะ เราก็รอฟังผลกันค่ะว่าแนวทางที่แอดวางไว้มันจะปังอีกหรือเปล่านะคะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยเด้อ เวลาแอดมีแนวทางเลขเด็ดมาใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดการรับชมนะคะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกการกดติดตาม กดไลค์กดแชร์แล้วก็ขอบพระคุณทุกท่านด้วยนะคะ ที่เข้ามารับชมแนวทางเลขเด็ดแอดทุกๆวันเลย คนที่เข้ามารับชมทุกวันแอดก็ขอบคุณเป็นพิเศษเลยนะคะ เพราะว่าเป็น FC ตัวจริงเลยค่ะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ยังไงก็รอฟังผลกันนะคะ ว่าจะมาอีกหรือเปล่าเนาะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ วันนี้แอดขอตัวก่อนนะ สวัสดีค่ะ